กระบะไม้นะ โอ้โห แล้วมาเจอคันนี้ในงานครับผมชอบมากเลยคันนี้รอบสองครับนี่ฮะมาถึงวัดก็ฝนตกพอดี เละ เฉินหลง FN 527ครับผม สุพรรณบุรีเมืองแห่งเฉินหลง โคตรสวยคันนี้ ล็อกกี้คันนี้ที่เราเจอกันที่งาน ที่อำเภอบ่อพลอยรอบแล้วนะครับ 2 4ไร่ซับทองพูนมารอบนี้ครับเก็บสีใหม่โอ้โห สวยคลีนมาก ดูเลี่ยมมากเลยครับ กระบะเหล็กลอนเฉียง พระเดิมใช่ยูสุ36คันนี้มาทรงหล่อมากคันนี้ นี่ครับถอยเข้าไปเทงใหม่ครับ นู่นฮะ หล่อมากครับ เฉินหลงกระบะไม้ครับ FN 527 10 สปีด เสาเหล็กแผงข้างไม้ เดชกล้าหาญ โหนี่ครับ กระบะไม้นะ สุดๆ 6 ล้อครับ โอ้6 ล้อคันนี้ เครื่องเสียงก็หึมมาเลย หินคลุกนะจ๊ะ คันนี้คาหน้าทรงเขากว้างๆนะ อารมณ์แบบคาหน้า FBR เลยเนี่ย ดูหัวดมผมว่าน่าใช่นะ เหมือนคาหน้า F อ่ะ อุ้ยไม่น่าจะ ดับไม่ได้แล้วครับ มีสโลกลางด้วยนี่ โอ้ย เอาละ โอ้โห เอียงกระเทเล่เลยครับผมตอนนี้ครับ สีสันของงานหน้าฝนครับ ดันดอย6610ครับ ได้ละ ชุดช่างโยครับผมมาแล้วครับ ก็มีเทไปก่อนหน้านี้เนาะ นี่ฮะ เรามาดูรถ พี่ดนนะครับไร่พระเดิมชัยกัน สวัสดีพี่ ลงโม่ไหนพี่
เอาห้องกาญจนามาครับ
เอาเรื่อง ดีก้า FYH 12 ล้อข้อกับเฟสที่ชัย คันนี้นะครับเราเจอบ่อยมากครับ นี่โชควิเชียรทุกคนคันนี้โคตรหล่อเลย โนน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 โอ้โห พลังช่างโยครับ เดก้าโชควิเชียน คันนี้สายคลีนครับ เครื่อง 6 SD 3 2โอ้นี่ กระบะ3มิตรนะแต่ว่าก็จะ เน้นการตกแต่งที่ว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นครับ ลากลูกด้วย
ทุกกองเลยนะครับ
โอ้โหใสมาก
ทุกนะครับตะเกียบทุก คือทางคณะกรรมการได้
สวยใสจริงๆ
ทุกของหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็สาธุนะครับ
โอ้ FXZ 23 NZHF กระซีเดก้าเลยครับอันนี้ฮะ กระซีเดก้าแท้เลย หัวเหือก็เป็นโฉมเดก้ากงรุ่นครับผม โอ้โหท่อออกท้ายนะแต่ว่าเป็นท่อคู่นะครับ นี่ฮะ โอ้ไม่ธรรมดา กาดข้างโอ้โหเงาแวบ แล้วมาเจอคันนี้ในงานครับผมชอบมากเลยคันนี้เด็ก995เดิมๆเลยอันนี้ดูสีดิ
นะครับของคณะกรรมการ
สีคือแบบเดิมๆเลยครับ
นะครับวารีรัตน์ยอดเท่าไหร่
เนี่ยฮะพวกติ๊กเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือแบบเดิมจริงๆคันนี้เป็นรถอ้อยนะครับรถวิ่งอ้อย
ก็
FVZ
ของคุณสวัสดิ์นะครับคุณลุงนิดนะเขียว
นี่ฮะรถวิ่งอ้อยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 6HH
นะครับได้ 3,050 บาทนะครับ
นะครับ 195 แรงม้าสีคือแบบโดนใจมาก
790 บาทนะ
เดิมๆเลย
มาลง
ชุดกระเช้าถังลม
มาเยอะ
นี่ครับช่วงลงช่วงล่างนะครับน่าจะเดิมๆเลยนะ
นี่วางให้โชคเต็มที่เลยครับ
ของเดก้าน่าจะมาทรงนี้แหละ
นี่ของ เนตรอะไรนะเนตร
เนี่ยครับ
870 บาทนะครับ ยอดนะครับ
ท่อพงท่อพัก
อันนี้ของคุณจ
กระทรงกระซีสวยมาก
งรักเจียวสุวรรณได้ 1,400 บาท
เนี่ยฮะ สวยกิ๊บเลย
นะครับ
นี่เครื่องเป็น 6HH ฝาขาวครับ
คุณขอโทษอันนี้นะ
FVZ 33
ของคุณพยู
โอ้สวยมาก
นนะครับโกษาพร้อมครอบครัว
ชอบทรงมากครับ
ยอดได้ 2,900 บาท
สวยดีครับทรงสวยแล้วก็สภาพภายนอกคือสวยมากคันนี้
ก็ขออนุโมทนา
ป้ายพระเดิมชัย
ให้
สวยจริงๆโดนใจมากครับ
วันนี้ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมอนุโมทนากฐินนะครับที่มาร่วมทอดกฐินในปีนี้
ชินคีนฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ ZF นะครับ
นะครับก็ขอให้มีโชคลาภ
เกียร์ ZF น่าจะประมาณสัก
นะครับถ้าซื้อลอตเตอรี่ไปก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
12 รอบครึ่งได้นะครับ
นะครับ
ถ้ารุ่น2เพลาของเดก้านะครับก็จะเป็นเกียร์ ZF มา
คุณสุขใจศรีเทพนะครับ
เนี่ยติ๊กเกอร์ตรงหัวเก๋ง
ของครอบครัว
ยังอยู่ครบ
นะครับ 31,800
สุดจริงๆทุกคน อย่างชอบเลยครับ มาเอารอบที่2ครับตอนนี้เราก็อยู่กับชุดทีมงานช่างโยนี่ครับพอดีมากับพี่ดนครับ ไล่พระเดิมชัย ไปครับเดี๋ยวไป ที่วัดกันรอบ2ครับนี่ฮะมาถึงวัดก็ฝนตกพอดี เละ เละตุ้มเป๊ะ คันนี้โหเสียงก็หวานเกิน ล้อหยุดกึกเลย กำลังเละเลย โอ้โห โยมีเสียง งานบุญวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนเสร็จตอนเย็นก็ตอนนี้ก็ฝนตกพอดีครับ อันนี้คือเพิ่งไปเอาเที่ยวส่องกันมา ในลานก็ประมาณนี้ครับ สุดยอด สุดยอดครับวันนี้ได้บุญ กันเต็มที่เลยวันนี้เทวดาพรมน้ำมนต์ให้ละ นี่ครับลานวัดประมาณนี้เลยครับมีหินละสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะเลย ประมาณนี้ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะครับที่มาร่วมบุญวันนี้นะฮะ เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ